ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงรีวิวของเล่นนี่ของเล่นตัวใหม่ของเราดูหน้าตามันเลยมันเป็นยังไงโอ้โหหน้าตาโหดร้ายดุดันมากเลยดูฟันมันด้วยนี่มันเป็น T-Rex นะคะ T-Rex ไดโนเสาร์กินพืชดูค่ะโอ้ว้าวมีเสียงร้องออกมาเรียบร้อยแล้ว ดูส่วนหางของมัน นี่ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่มีเสียงอย่างเดียวไม่สามารถเดินได้นะคะฮู้ฮู้นี่ ไหนดูดิมันขึ้นไปกินดอกไม้แล้ว T-Rex กินไดโนเสาร์กินพืชก็ต้องกินพืชใช่ไหม นี่มันตามหาพืชแล้วนี่ ว้าวกินเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้นี่นะคะของเล่นใหม่มันเดินไม่ได้แต่มีเสียงตรงท้องนี่บีบตรงนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เสียงออกมาตรงช่องนี้ น้องๆเห็นไหมนี่อู้ตะดึงนี่ออกมาเต็มนุ่มมากเลยนะคะ คุ้มค่ามากนี่ ว้าว T-Rex ต้องมีมือเล็กๆออกมาแบบนี้มันจะได้วิ่งเร็วนะคะ เป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งไวมากกระโดดไปเลย ว้าว น่ากลัวไหม แต่พี่มองมันน่ารักตรงหัวมันเหมือนมีผมครอบเลยอ่ะ ดูตามันด้วยค่ะ ตามันสีเหลืองเลย ว้าว นี่ทูน่ารักไหมไหนเราลองให้มันกระโดดดิ กระดึบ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 โอ้โหไดโนเสาร์อะไรกระโดดได้แค่นี้โอ้โหมันน่ารักนี่มันนุ่มมากเลยนะคะ เนี่ยสำหรับน้องพัฒนา เอาไว้พัฒนาการมือกล้ามเนื้อมัดเล็กของน้องๆเนี่ยดูดิ โอเคค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ